Yeah. Sometimes I get so mad, there's no controlling me. My thoughts get so bad, I'm like, I might grab a bat, I don't know. My wrath, my blood boils over like, oh God, here goes. I lost all feeling from my head to my toes. You said some shit that I can't let go, so just stay tuned for the rest of the show.
สวัสดีครับ ผมกายนะครับ วันนี้นะครับ ผมมาสร้างกำลังใจให้กับสายปั้นรถเก่าหลาย ๆ คนนะครับ มาดูกันครับ ว่าต้องทำอะไรบ้าง ใช้งบประมาณเท่าไหร่ มาชมกันนะครับ เนื่องจาก อี พี นี้เป็น อี พี แรกของช่องผมนะครับ ผมจึงเอารถของผมเองนะครับ มาให้ชมกันนะครับ รถคันนี้นะครับเป็น บี เอ็ม ดับเบิลยู อี สามสิบ Coupe ปี หนึ่งเก้าแปดเก้า นะครับ ผมเริ่มซื้อกระดองเปล่าๆเลยนะครับ ไม่มีอุปกรณ์ใดๆเลย แต่ทะเบียนแท้นะครับ ในราคา แปดหมื่น บาทครับ เริ่มต้นโดยการดูของที่มีอยู่ บวกกับที่บ้านผมเป็นช่างซ่อม บี เอ็ม อยู่แล้วครับ แล้วก็บวกกับการที่ของที่หาได้ และใช้งานได้จริงมาประกอบรถคันนี้ครับ อย่างแรกเลยนะครับ ผมเลือกทำสีก่อนเลยนะครับ รถคันนี้ผมเลือกเป็นสีแดง Brilliant Red สีเดิมคือสีเปลือกมังคุด ซึ่งผมดูว่ามันเก่า ผมเลยไม่ชอบ ราคาทำสีโดยประมาณ สามหมื่นเก้าพัน บาทครับ ส่วนล้อนะครับ ผมเลือกใช้เป็นล้ออภิน่าขอบ สิบหก กว้าง เจ็ด นิ้วทั้ง สี่ วงนะครับ ยางใช้เบอร์ สองศูนย์ห้า ห้าสิบ สิบหก เป็น Bridgestone อาร์ อี ศูนย์ศูนย์สอง นะครับ ราคาประมาณที่ผมได้มาก็น่าจะ เจ็ดหมื่น นะครับ เท่าที่จำได้ และช่วงล่างนะครับ ผมเลือกใช้เป็นโช้ค Koni Sport บวกกับสปริง Eibach เพื่อให้ความนุ่มสบายขับง่าย ราคาคร่าวๆที่ผมได้มาตอนนั้นก็น่าจะประมาณ สามหมื่น บาทครับ ส่วนเบรกหน้านะครับ ผมได้เป็นเบรกอภิน่าตอนนั้นได้มาในราคา หนึ่งหมื่น บาทครับ เพราะมันเป็นจาน สามร้อย มิล ส่วนเบรกหลังเป็นดิสเบรกธรรมดาครับของ อี สามสิบ ได้มาทั้งแพรในราคา หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ส่วนเฟืองท้ายนะครับ ได้เป็นเฟืองท้าย limited เบอร์ สามจุดหกสี่ ราคาคร่าวๆที่จำได้ก็น่าจะ สองหมื่นห้าพัน บาทครับ มาต่อกันด้วยภายในนะครับ ภายในผมได้เป็นแผงประตูนอกลายผ้านะครับ สีเทา ราคาตอนนั้นที่ได้มาก็น่าจะประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทครับ เบาะหลังเป็นเบาะหนังดำคูเป้แท้ ได้มาในราคา แปดพันห้าร้อย บาท ส่วนเบาะหน้านะครับ ผมเลือกใช้เลคาโลหมอนตัน ราคาคร่าวๆก็น่าประมาณ สองหมื่นสามพัน บาทครับ มาที่พวงมาลัยนะครับ ผมเลือกใช้พวงมาลัยอภิน่าสามก้านแท้ ได้มาในราคา หนึ่งหมื่นสองพัน บาท เรือนไมล์เป็นของอภิน่าแท้ ในราคา สองหมื่นห้าพัน บาท จอแอร์ Alpina แท้ ผมได้มาพร้อมชุดควบคุม ไม่รวมเซ็นเซอร์น่าจะประมาณ สามหมื่นห้าพัน บาทครับ ส่วนหัวเกียร์เป็นหัวเกียร์ลายไม้ Alpina แท้ ผมได้มาแค่ ห้าพันห้าร้อย บาท ตอนนั้นได้มาสภาพไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ มาถึงเรื่องเครื่องยนต์นะครับ ผมเลือกใช้เครื่องรหัส เอ็ม ยี่สิบ มา modify ขยายเป็น สองพันแปดร้อย ซีซี นะครับ ส่วนแคมเป็นแคมชลิกเบอร์ สองร้อยห้าสิบหก กล่องสายไฟเดิมนะครับ รอบใช้ได้ประมาณ หกพันสองร้อย รอบ ผมเพิ่งไปขึ้น dyno มาเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว แรงม้าลงล้ออยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบสี่ ตัวครับ torque สองร้อยสิบ ซึ่งตัวเลขที่ผมได้มาผมค่อนข้างพอใจ เพราะว่ารถคันนี้ค่อนข้างขับง่าย ขับใช้งานได้ ขับสบายได้ และก็ซิ่งได้ครับ หลังจากนี้นะครับ ถ้ามีการอัปเกรดเพิ่มเติม ผมจะลงคลิปให้เพื่อนๆได้ชมและศึกษาต่อ ก็จบแล้วนะครับสำหรับ บี เอ็ม ดับเบิลยู อี สามสิบ ของผม หวังว่าข้อมูลแนวทางในการแต่งรถของผม คงเป็นข้อมูลและแนวทางให้กับสายปั้นหลายๆคน สุดท้ายฝากกดไลค์ กดแชร์คลิปของผม เพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับสำหรับวันนี้นะครับ ต้องขอขอบคุณ ซูโม่วอทสาขาบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีด้วยนะครับ ที่ให้สถานที่ในการถ่ายทำ ผมใช้บริการที่นี่อยู่เป็นประจำครับ เพื่อนๆท่านใดที่มาเที่ยวแถวนี้หรืออยู่แถวนี้นะครับ มาใช้บริการได้ ผมรับประกันว่าดูแลรถให้ผมดีมากครับ ขอขอบคุณครับ